วันที่ 19 มีนาคม 2555 จากราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่ปรับราคาสูงขึ้น และราคาสินค้าที่แพงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ประชาชนหันมาติดแก๊สรถยนต์กันมากขึ้น เพื่อเป็นการลดค่าครองชีพรายวัน โดยนายพรชัยจงศิริลักษณ์ขนส่งจังหวัดพิจิตรได้กล่าวว่าจากปัญหาดังกล่าวส่งผลให้ประชาชนในจังหวัดพิจิตรที่ใช้รถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงจากน้ำมันชนิดต่างๆหันมาทำการแจ้งเปลี่ยนการใช้เชื้อเพลิงรถยนต์จากน้ำมันมาเป็นการใช้เชื้อเพลิงเป็นแก๊ส LPG หรือแก๊ส NGV กันมากขึ้น ซึ่งขนส่งจังหวัดพิจิตรมีสถิติการแจ้งเปลี่ยนเชื้อเพลิงประกอบการจดทะเบียนมียอดสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยจากเดือนมกราคม 2555 จนถึงปัจจุบันมีจำนวนมากขึ้นถึง 94 คัน นับว่าเป็นยอดที่สูงขึ้นจากปกติ ทั้งนี้ประชาชนส่วนใหญ่ระบุว่าเป็นการหันมาใช้แก๊ส LPG หรือแก๊ส NGV ที่เปรียบเทียบกันแล้วแก๊สจะมีราคาที่ถูกกว่าถึงครึ่ง ซึ่งเป็นการลดค่าใช้จ่ายครองชีพรายวัน อย่างไรก็ตามหากประชาชนที่คิดจะหันมาเปลี่ยนแปลงการใช้เชื้อเพลิงจากน้ำมันมาเป็นแก๊ส LPG หรือ NGV ต้องไปทำการติดตั้งที่ร้านที่ได้รับรองความมาตรฐานการติดตั้งและระบบอุปกรณ์จากกรมขนส่งทางบกเท่านั้น เพื่อป้องกันการเกิดอันตราย อีกทั้งถ้าติดตั้งจากอู่ที่ไม่ได้การรับรองจะไม่ได้รับการจดทะเบียนหรือต่อทะเบียนได้ นอกจากนี้รถยนต์ที่ติดแก๊สก่อนหน้านี้ควรหมั่นตรวจสภาพการใช้งานอยู่เสมอ ขวัญมงคลเทพนาคินถ่ายภาพ คณะกิจมัชฌิมารายงาน
อันนี้เป็นลักษณะการยึดท่อแก๊สที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ใช้ cable tie รัดมาพอเวลา cable tie ตัวเนี้ย มันกรอบแตกขาดไปเนี่ยท่อแก๊สเส้นนี้จะหลุดออกมา อยู่ในสภาพที่ไม่ควรนำมาใช้งานนะครับ อาจทำให้ ท่อแก๊สมีการหัก หรือแตกได้ เวลาขับไปเนี่ย ถ้าท่อแก๊สเส้นนี้ต่ำกว่าใต้โครงรถ
ทีนี้ครับขอ นั่นแหละ
อาจจะทำให้เกิดการ
ถ้ากลับ
ขูดระหว่าง
มาถ้ากลับเข้ามาก็แค่ล้าง
ลูกระนาด นะครับเราเห็นได้ที่มีรอยอยู่ตรงนี้นะครับ
แค่บอก ได้ไหม
เป็นการขูดถ้าท่อนี้ต่ำลงมาโอกาสที่ท่อเส้นนี้จะกระแทกกับ
รื้อหมดเลย ทีนี้เข้า
ลูกระนาดทำให้ท่อแก๊สแตกได้ อาจเกิดไฟไหม้ได้นะครับอันนี้
ที่ก็
ถังแก๊สอันนี้มีการหมุนคอสองตัวยึดน็อตนะ โยก
คือถ้าแน่นพูดถึงว่าถ้ามันแน่น
จะไม่โยกเลย
ไม่โยกเลยต้องแน่นกึ๊บเราผลักไม่ไปใช่ไหม
ใช่ อันนี้ครับเวลาเห็นไหม
มันไม่คนไม่มีถังติดแก๊สเยอะที่ไหน ไม่มีแผ่น เยอะอยู่แล้ว เพราะว่าตราบใดที่ น้ำมันมันแพงขึ้นเนี่ยพลังงานทดแทนพวกนี้มันเยอะขึ้นอยู่แล้ว ที่อย่างที่พัดบอกว่า ยิ่งมาตรฐานหลุด นะแต่เรื่องของความปลอดภัยคุณหลุดไม่ได้ คุณหลุดเมื่อไหร่มันพร้อมที่จะเกิดความเสียหาย เช่นการเดินสายอย่างเงี้ยนะ จุดอะไรที่มันเป็นจุดที่คุณเก็บไม่ดีมันพร้อมที่จะ spark ถูกไหม
ใช่สายแก๊สผมเนี่ย
เอ
อย่างรถพี่พัดก็
ห้อย
อใช่ไหม
ท่อแก๊สก็มีนะ
จริงๆ
ใช่
ใช่ไหม
คือถ้าไม่ตรวจนี่ผมจะไม่รู้เลยนะ
ใช่ไหม แล้วเขาถึงบอกต้องเป็นอาชีพของเขา เราไม่ใช่อาชีพเราใช่ไหมมัน